การบำรุงเลี้ยงผู้แรกเชื่อ สัปดาห์ที่แปด โครงร่าง การรู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์และการถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ วันพุธและวันพฤหัสบดี เลขโรมันสอง ชื่อเรียกของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เลขอาราบิกหนึ่ง ในพันธสัญญาเดิมก็คือ พระวิญญาณของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระยะโฮวา เยเนซิสบทที่หนึ่งข้อสอง สองโครนิกาบทที่ยี่สิบข้อสิบสี่ เลขอาราบิกสอง ในพันธสัญญาใหม่ก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณของพระเยซู พระวิญญาณของพระคริสต์ พระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณผู้ประทานชีวิต และพระวิญญาณนั้น วงเล็บเปิด ลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้า กิจการบทที่สิบหกข้อเจ็ด โรมบทที่แปดข้อเก้า ฟีลิปปอยบทที่หนึ่งข้อสิบเก้า โรมบทที่แปดข้อสอง หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสี่สิบห้า โยฮันบทที่เจ็ดข้อสามสิบเก้า วงเล็บปิด เลขอาราบิกสาม พระวิญญาณนั้นสำเร็จจากการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ผ่านด้านต่างๆที่พระองค์ทรงเป็น ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ดังนั้นจึงเป็นพระวิญญาณที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง และสำเร็จสุดยอดในฐานะที่เป็นการสำเร็จสุดยอดของพระเจ้าตรีเอกภาพ เพื่อมาถึงและเข้าสู่ภายในผู้ที่เชื่อเข้าสู่พระคริสต์ ในวงเล็บข้อสามสิบเก้า สัปดาห์ที่แปด วันพุธ ข้อพระคัมภีร์ ลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้า ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาบนเธอ และฤทธิเดชขององค์ผู้สูงสุดจะปกคลุมเธอ เหตุฉะนั้น องค์บริสุทธิ์ที่จะบังเกิดมานั้น จะถูกขนานนามว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า ฟีลิปปอยบทที่หนึ่งข้อสิบเก้า เพราะข้าพเจ้ารู้แล้วว่าโดยอาศัยการวิงวอนของท่านทั้งหลาย และการหล่อเลี้ยงที่ครบสมบูรณ์แห่งพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นความรอดของข้าพเจ้า ชื่อเรียกของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณของพระเจ้า ในเรื่องที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างจักรวาล ในเยเนซิสบทที่หนึ่งข้อหนึ่งกล่าวว่า เมื่อเดิมพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก จากนั้นข้อต่อมาก็กล่าวว่า และพระวิญญาณของพระเจ้าได้ปกคลุมอยู่เหนือน้ำนั้น ด้วยเหตุนี้เราได้มองเห็นแล้วว่า ในเรื่องที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างจักรวาลนั้น พระวิญญาณนั้นก็คือพระวิญญาณของพระเจ้า พระวิญญาณของพระยะโฮวา ในเรื่องที่พระเจ้ามาหามนุษย์และมาเยี่ยมเยียนมนุษย์ หลังจากที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์แล้วก็เริ่มทำการงานบนตัวของมนุษย์ทันที ขณะพระเจ้าทรงทำการงานอยู่บนตัวของมนุษย์นั้น พระนามของพระองค์ก็คือพระยะโฮวา และในเรื่องที่พระเจ้ามาหาและเยี่ยมเยียนมนุษย์นั้น พระองค์ก็คือพระวิญญาณของพระยะโฮวา ในวงเล็บ ผู้วินิจฉัยบทที่สามข้อสิบ บทที่หกข้อสามสิบสี่ เจเนซิสบทที่หกข้อสาม คำว่าพระยะโฮวานั้น ความหมายที่ง่ายที่สุดก็คือ ทรงเป็น พระเจ้าทรงเป็นในอดีต พระเจ้าทรงเป็นในปัจจุบัน และพระเจ้าก็จะทรงเป็นตลอดไปเป็นนิจ พระองค์ทรงเป็นเราเป็นที่ยิ่งใหญ่ ความหมายของคำว่าเราเป็น ก็คือพระองค์ผู้ทำงานอยู่บนตัวของมนุษย์ ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของมนุษย์ พระองค์ได้มาเยี่ยมเยียนและมาหามนุษย์ นี่ก็คือพระยะโฮวาที่มาหาและมาเยี่ยมเยียนมนุษย์นั่นเอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ ในส่วนการกลายเป็นเนื้อหนังของพระคริสต์และแบ่งแยกมนุษย์ให้บริสุทธิ์ถวายแด่พระเจ้า ชื่อแรกและชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ที่พันธสัญญาใหม่ได้เรียกพระวิญญาณก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ คนแรกที่ใช้คำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือโยฮันผู้ให้รับบัพติศมา ชื่อเรียกนี้ได้ใช้กับโยฮันผู้ให้รับบัพติศมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ เพื่อที่จะนำเข้าสู่การที่พระเจ้าได้กลายเป็นมนุษย์ โดยการกลายเป็นเนื้อหนัง ลูกาบทที่หนึ่งข้อสิบสามถึงสิบเจ็ด ลูกาบทที่หนึ่งข้อสิบห้าได้กล่าวถึงโยฮันผู้ให้รับบัพติศมาว่า เขาจะเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่ครรภ์มารดา การตระเตรียมหนทางไว้เพื่อการเสด็จมาขององค์พระผู้ช่วยให้รอดนั้น จำต้องเติมเต็มโยฮันผู้ให้รับบัพติศมา ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกของพระเจ้าด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา เพื่อท่านจะสามารถแบ่งแยกพลไพร่ออกมาจากทุกสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้า ถวายให้กับพระเจ้า ทำให้พวกเขาถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ ถวายแด่พระเจ้าเพื่อพระประสงค์ของพระองค์ ช่วงเริ่มต้นของพันธสัญญาใหม่ได้บันทึกการตั้งครรภ์ของคนสองคน คนแรกคือโยฮันผู้ให้รับบัพติศมาที่อยู่ในครรภ์มารดา คนที่สองคือองค์พระเยซูเจ้าที่อยู่ในครรภ์มารดา ซึ่งก็คือพระเจ้ากลายเป็นเนื้อหนัง เพื่อมาเป็นมนุษย์ที่อยู่ในเนื้อหนัง ในวงเล็บลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบถึงสามสิบหก มัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบ สำหรับการตั้งครรภ์ทั้งสองนี้ พันธสัญญาใหม่ล้วนได้ใช้คำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นคำที่พิเศษมาก เราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อให้พระเจ้ากลายเป็นมนุษย์ และทำให้มนุษย์กลายเป็นพระเจ้า พระวิญญาณของพระเยซู ผู้มีส่วนในการบังเกิด การดำเนินชีวิต และการทนทุกข์ของพระเยซู กิจการบทที่ สิบหก ข้อ เจ็ด ได้กล่าวถึงพระวิญญาณของพระเยซู ชื่อเรียกนี้ของพระวิญญาณนั้นก็เป็นการกล่าวถึงพระเยซูที่อยู่ในสภาพมนุษย์ พระองค์ได้ผ่านการดำเนินชีวิตแห่งสภาพมนุษย์ และได้ตรึงตายบนกางเขน สิ่งนี้ก็บ่งชี้ว่าในพระวิญญาณนั้นไม่เพียงมีองค์ประกอบอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า แต่ยังมีองค์ประกอบแห่งสภาพมนุษย์ของพระเยซูด้วย รวมทั้งองค์ประกอบแห่งการดำเนินชีวิตในสภาพมนุษย์ และการตรึงตายของพระองค์ พระวิญญาณของพระคริสต์ ผู้มีส่วนในการเป็นขึ้นและการแจกจ่ายชีวิต คำว่าพระวิญญาณของพระคริสต์ก็กล่าวถึงพระคริสต์ที่อยู่ในสภาพพระเจ้า พระองค์ได้ทำให้ความตายสยบลง และได้กลายเป็นชีวิตที่อยู่ในการเป็นขึ้น พระองค์ทรงมีฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้น ก็เป็นการบ่งชี้ว่าในพระวิญญาณนั้นมีองค์ประกอบแห่งสภาพพระเจ้า ยิ่งกว่านั้นได้กลายเป็นพระวิญญาณที่ทำให้ความตายสยบลงและแจกจ่ายชีวิต โรมบทที่ แปด ข้อ เก้า พระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ ผู้มีส่วนในการมาบังเกิด การดำเนินชีวิต และการตรึงตายของพระเยซู อีกทั้งการเป็นขึ้นกับการแจกจ่ายชีวิตของพระคริสต์ ซึ่งมีการหล่อเลี้ยงที่ครบสมบูรณ์ เพื่อให้ผู้เชื่อได้รับการช่วยอยู่ตลอดเวลา คำว่าพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ก็เป็นการกล่าวถึงพระวิญญาณนั้น ซึ่งครอบคลุมถึงองค์ประกอบทุกอย่างแห่งสภาพมนุษย์ของพระเยซู พร้อมด้วยการตายของพระองค์ และสภาพพระเจ้าของพระคริสต์ พร้อมด้วยการเป็นขึ้น สิ่งนี้ก็ได้กลายเป็นการหล่อเลี้ยงที่ครบสมบูรณ์ และหาที่สุดไม่ได้ของพระคริสต์ เพื่อจะมาค้ำชูผู้เชื่อของพระองค์ ฟีลิปปอยบทที่หนึ่งข้อสิบเก้า